พี เอ็ม สองจุดห้า มันน่ากลัวกว่าที่หลายคนคิดเยอะเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงว่าเออเป็นภูมิแพ้คันจมูกคันตาน้ำมูกไหลหายใจไม่ได้ แต่ตอนนี้ที่เขาเจอกันก็อย่างเช่นมะเร็งเต้านมในผู้หญิง มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ใกล้ปอดเลยแม้แต่น้อยเดียว ทำให้แก่ได้เร็วอีกต่างหาก ถ้าเราอยู่ในบริเวณที่มันมีฝุ่นเยอะๆ มันเหมือนเราสูบบุหรี่ตลอดเวลา
เห็นบอกว่ามีผลสามารถทำให้ยีนหรือว่าพันธุกรรมของเราเนี่ยมันกลายพันธุ์ได้เลยเหรอคะคุณหมอ
แน่นอนครับ เพราะว่า มันมีกลไกอะไรไหม
ค่ะ
ที่เราจะจัดการกับพวกการอักเสบต่างๆในร่างกายก็จะมีคนพยายามคิดว่าอาหารเสริมมีส่วนไหม หรือการไปทำวิธีต่างๆตามคลินิกตามเวชศาสตร์ชะลอวัยพอจะมีส่วนช่วยได้บ้างไหม
ค่ะ
มันยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าจะทำได้แน่ๆ แต่มันมีการคิดทางทฤษฎีว่าอาจจะทำได้ ดอกเตอร์ชินยะยามานากะเป็นคนญี่ปุ่นที่ค้นพบวิธีในการย้อนวัยเซลล์ได้คนแรกแล้วทำได้จริงๆ
ค่ะ ว้าย